ครับนะครับก็นะครับกลับมานะครับเจอกันอีกครั้งที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับสูตรหวยพารวยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับแอดเปิลนะครับก็จะมาสรุปในชุดนะครับปัก10ล่างนะครับเดี๋ยว แอดเปิลจะเทียบชนให้3สูตรนะครับสูตรหวยสูตรนี้นะครับก็เข้าจริง นะครับ ก็หลังจากนะครับที่แอดเปิลนะครับได้ ทำสูตรหวยให้เมื่อวานนี้นะครับในชุดปักหลัก10ล่างนะครับเทียบชน2สูตรนั่นก็คือ สูตรที่เข้าตั้งแต่งวดประจำวันที่30นะครับซึ่งงวดประจำวันที่17มกราคมนะครับสูตรหวยไม่ชน เดี๋ยววันนี้ Apple นะครับก็ จะนำอีก1สูตรนะครับซึ่งก็เข้าจริงนะครับมาเทียบชนให้กับสมาชิกนะครับทั้งหมดเป็น3สูตรเลยแล้วกันนะครับนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามนะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลขอบคุณมากมายจริงๆนะครับ สิ่งนี้นะครับกำลังใจนะครับก็คือสิ่งสำคัญนะครับทุกท่านให้กำลังใจผมนะครับผมก็จะนำวิธีคิดค้นนะครับสูตรคำนวณที่ดีที่สุดมาลงให้กับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคนะครับก็หวังว่าตลอดปี64นะครับ เราจะรวยไปพร้อมกันทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดู เอาละครับ สูตรหวยนะครับก็เริ่มเข้าตั้งแต่งวดประจำวันที่16เดือน9ปี63นะครับก็ถ้านับย้อนเวลาได้ก็จะประมาณ 7-8 งวดได้ นะครับ โอเคครับ วิธีคิดคำนวณนะครับผมจะใช้นะครับหลักหน่วยล่างนะครับทำการบวกกับมาหลักหน่วย หน้านะครับเลขหน้า3ตัวครั้งที่2นะครับแล้วก็จะทำการบวกกับหลัก10เลขท้ายนะครับ3ตัวครั้งที่2นะครับหน่วยหน้าบวกกับ10ท้าย นะครับทุกคนคงเข้าใจนะครับหน้า3ตัวครั้งที่2และท้าย3ตัวครั้งที่2นะครับก็คือหลักหน่วยและหลัก10นั่นเองนะครับเอาละครับวิธีคิดนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูพร้อมกันเลยทำ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยเราจะทำการบวก1นะครับนะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ได้ยังไงจะเข้ายังไงหรือจะเข้าไม่เข้ายังไงมาดูกันนะครับ7บวก7นะครับเป็น14 14บวก7นะครับ21 21บวก2นะครับเท่ากับ23ใส่3ไหมครับ นี่ครับ3บวก1เราจะเพิ่มไปอย่างละ1แต้มนะครับ3บวก1เป็น4 4บวก1นะครับเป็น5นี่ครับ เราจะได้ตัวเลขเนี่ย3 4 5นะครับเราก็คือบวก1เพิ่มมาอย่างละ1แต้ม นี่นะครับ ผลรางวัลนะครับในชุดหลัก10 2ตัวล่างนะครับในงวดนี้นะครับออก59สูตรหวยเข้าเป็นงวดที่1แล้วนะครับเราก็เข้าที่หลัก10เลข5เป็นงวดที่1งวดที่2นะครับ9บวก9นะครับเป็น18 18บวก4เท่ากับ22 22บวก1นะครับ22บวก1เท่ากับ23นะครับเราใส่3 3บวก1นะครับเป็น4 4บวก1เป็น5เหมือนเดิมนะครับ เราคำนวณออกมาได้เนี่ยที่3 4 5นะครับงวดนี้3 4 5นะครับในชุด2ตัวล่างในงวดถัดมานะครับ ออก38 38นั่นก็หมายความว่านะครับนี่ครับหลัก10ของเราเนี่ยเราได้ที่เลข3สูตรหวยเข้าเป็นงวดที่2นั่นเอง นะครับ งวดที่3นะครับเหมือนกันนะครับเราจะใช้หลักหน่วยล่างบวกกัน2ครั้งก็คือ8บวก8นะครับเป็น16 16บวก4นะครับเท่ากับ20 20บวก4นะครับเท่ากับ24 24เราใส่4นะครับตัวแรก หลักหน่วยนั่นเองนะครับ4บวก1เป็น5นะครับเราก็เพิ่มไปใส่เลข5 5บวก1เป็น6นะครับ โอเคครับเราก็จะได้ที่4 5 6นั่นเองนะครับคำนวณออกมา ทีนี้เรามาดูรางวัล 2ตัวล่างนะครับในงวดถัดมานะครับออก40นี่ครับ นั่นก็หมายความว่าเราได้ที่เลข4หลัก10นะครับเป็นงวดที่3นั่นเอง นะครับ งวดที่4เหมือนเดิมนะครับ0บวก0ได้0นะครับ0บวก8ได้8 8บวก6นะครับเป็น14 8บวก6เป็น14เราก็จะนำ4หลักหน่วยมาลงนะครับ เอาละครับ4บวก1นะครับเป็น5 5บวก1เป็น6นี่ครับ เราจะได้4 5 6เหมือนเดิมนะครับงวดนี้ทีนี้เราก็มาดูผลรางวัล เห็นไหมครับ ผลรางวัล2ตัวล่างในงวดถัดมานะครับออก4 6นะครับ เห็นไหมครับ4 6เราได้ที่เลข4เป็นงวดที่4นะครับงวดนี้มาที่เลข6ด้วยดูนะครับมาที่หลักหน่วยด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็มาดูในงวดถัดมางวดที่5นะครับ6บวก6นะครับเป็น12 12บวก1นะครับเป็น13 13บวก5นะครับ13บวก5นะครับเป็น18เราก็ใส่8ไปครับ8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10นะครับเราก็ใส่เลข0หลักหน่วยนั่นเองนะครับ เอาละครับสำหรับงวดที่5นะครับแอดมินก็คำนวณได้ที่890มาเรามาดูกัน ผลรางวัลนะครับในชุด2ตัวล่างนะครับออก8 4จริงๆด้วยเห็นไหมครับ เราก็ เข้าที่เลข8นะครับเป็นงวดที่5นั่นเอง เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูงวดที่6กัน4บวก4นะครับเป็น8 8บวก6เป็น14 14บวก3 14บวก3นะครับเป็น17เราก็ใส่7นะครับ7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9เห็นไหมครับเราก็จะได้เลขทั้งหมดเนี่ย3ตัวเหมือนเดิมนะครับเราคำนวณออกมาแล้วเห็นไหมครับ ผลรางวัลนะครับ2ตัวล่าง ออก70เห็นไหมครับ เราก็จะได้เนี่ย เลข7 2 4 6เป็นงวดที่6นะครับเรามาดูงวดล่าสุดกันนะครับงวดล่าสุด0บวก0ได้0 0บวก6 8ได้8 8บวก1นะครับเป็น9เราใส่9ไปเลย นะครับ9บวก1เป็น10ใส่0 10บวก1เป็น11ใส่1เห็นไหมครับ ทีนี้ ผลรางวัลนะครับทุกคนก็เห็นนะครับออก19นะครับงวดล่าสุดของเรา เราก็จะได้ที่เลข1เห็นไหมครับ แถมพ่วงมาด้วยหลักหน่วยด้วยซ้ำนะครับเป็นงวดล่าสุดนั่นเอง นะครับก็สูตรหวย ดูสิครับเนี่ย1งวดนะครับ2งวด3งวดนะครับ4งวดนะครับท่านผู้ชม5งวด6งวดนะครับ7งวด ก็สูตรหวยเข้ามาทั้งหมดนะครับที่7งวดนะครับส่วนจะสรุปให้3สูตรนะครับเดี๋ยวมาเจอกัน อ่ะเรามาดูกันงวดประจำวันที่17นะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ ต้อนรับปีใหม่ขอให้มีเงินใช้นะครับประเดิมปี64กันนะครับจะได้ตัวไหนเดี๋ยวแอดเปิลจะมาคำนวณให้พร้อมกับทุกท่านพร้อมกันตรงนี้นะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับก็9บวก9นะครับเป็น18นะครับ18บวก4นะครับเท่ากับ22 22บวก2นะครับ22บวก2เท่ากับ24นะครับทวนตัวเลขอีกครั้งนะครับ9บวก9เป็น18 18บวก4นะครับเท่ากับ22 22บวก2เท่ากับ24ตัวที่1เรามาแล้วครับ4 4บวก1เป็น5นะครับ5บวก1เป็น6นะครับ นี่ครับงวดประจำวันที่17นะครับมค.นะครับเชื่อว่านะครับ งวดประจำวันที่17มกราคมนะครับเชื่อว่าหลัก10ล่าง ต้องมีติดแน่นอนนะครับ4 5 6มีให้เห็นแน่นอน1ตัวนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาวางให้ดู อ่ะ4 5 6นะครับสูตรที่1แล้วกันเนาะครับผมจะวางให้4นะครับ5 6นี่คือสูตรที่เราคำนวณได้ของสูตรที่1ทีนี้เราไปเทียบ <coughs> ตัวนี้นะครับ สูตรที่2ได้4 9 2นะครับ4 9 2มองเห็นแล้วนะครับตัวที่น่าจะชน สูตรที่3ได้8 5 1นะครับ8 5 1เห็นไหมครับเอาละครับทีนี้ผมก็จะมาวงกลมให้ตัวไหนที่มันชนนะครับในชุดหลัก10ของเรานะครับมีไม่กี่ตัวเอง มีไม่กี่ตัวเองหลัก10ล่างเนี่ยเราได้คู่ที่1ก็คือเลข4 3สูตรนะครับ คู่ที่2ก็คือเลข5นี่ครับมันได้แค่นี้จริงๆ ตัวที่ชนเนี่ยก็มีแค่4กับ5เห็นไหมครับ ถ้า4กับ5มาอย่างเงี้ยท่านมาดูเลขวิ่ง เนี่ย อันนี้สูตรหวยของงวดประจำที่30นะครับสูตรนี้เข้านะครับก็เข้ามาทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7งวดติดเนี่ยเลขวิ่งของงวดประจำวันที่17มกราคมเนี่ย เราได้ที่5กับ8นะครับ พอเราได้ที่5กับ8เรามาดูตัวนี้ เนี่ยครับมันก็ยังชน5กับ8อยู่เนี่ย มันก็ยังชน5กับ8อยู่นะครับฉะนั้นเนี่ย ถ้าชน5กับ8เนี่ยมันก็จะเป็นแค่หลัก10 4 5แล้วก็8นะครับ10ล่างนะครับผมก็จะฟันให้เลยแล้วกันเนาะก็จะเป็น นะครับที่3ตัวแล้วกันนะครับนะ ผมก็จะเอาเลขวิ่งของตัวนึงอะเลขวิ่งของตัวแล้วกัน8มันได้5กับ8เราก็จะใช้ที่10ล่างที่ นะครับ เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับนะอ่ะหลัก10ล่างอ่ะตัวที่1ก็คือ4ตัวที่2ก็คือ5ตัวที่3ก็คือ8ละกัน นะนี่ครับในชุดหลัก10ล่างเนี่ยเราจะได้ที่4 5 8ในงวดประจำวันที่17นะครับมกราคม64 <coughs> ในงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 64 ทีนี้เราก็มาดู ถ้าสมมุติว่าผมจับ 4 กับ 5 กับ 8 เนี่ย 4 กับ 5 กับ 8 นี่มาจับคู่กับเลขเด่นเนี่ย มันจับยังจับไม่ได้นะครับ ถ้าจะเป็นจริงๆมันก็น่าจะเป็น 4 5 หรือเปล่า นะครับนะ น่าจะเป็น 4 5 4 8 เนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้ มันยังจับไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสรุปหลักหน่วยแล้วกันเนาะ แต่ถ้าจะจับจริงๆเนี่ยมันก็จะได้แค่นี้นะครับ 2 ตัวนะครับ 4 5 ซึ่งตัวนี้จะออกยากมากนะครับท่านผู้ชม 4 8 นะครับ 4 5 4 8 5 5 5 8 นะครับ นี่ครับถ้ามันจับจริงๆอ่ะมันจะได้แค่ 4 ตัว นะครับนะ โอเคครับก็ในชุดหลัก10นะครับก็ทำให้เรียบร้อย นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ4 5 8นะครับ4กับ5นะครับมันจะชนกันทั้งหมด2สูตรส่วน8ก็น่าจะเป็นเลขเด่นนั่นเองนะครับ ก็ฝากนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับเนื่องในวาระนะครับปี 2564 นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับว่า เราคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ อย่าท้อนะครับอย่าท้อขอให้ทุกคนมุ่งมั่นทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับสิ่งไหนที่มันไม่ดีนะครับโยนทิ้งไปนะครับ ใครที่ทำอะไรไว้กับเราไม่ดีนะครับเราอย่าไปยึดติดกับเขา เพราะเขานะครับจะเป็นตัวถ่วงชีวิตของเรา นะครับนะจะเป็นชีวิตของเรานั่นเองเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าตลอดปี 63 เนี่ย นะครับเขาอยู่กับเราเรามีความสุขไหมนะครับถ้าเราไม่มีความสุขเราก็ต้องปล่อยเขาไปนะครับ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้โชคดีตลอดปี 64 นะครับจากใจแอดเปิลนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชม สำหรับวันนี้แอดเปิลลาไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าในชุด สรุปปักหลักหน่วยล่างเทียบชน2สูตรสำหรับวันนี้แอดเปิลสวัสดีครับ